แท้แดน กราบงามๆจ้ะพี่น้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่กูสู่คนคือเก่าคือเดิมเอาขอเบิดไม่ไป มีปัญหากับไม่ <laughs> มาพี่น้อง วันนี้นะคะมี หอยแครงลวกเอาแบบซุกได้พี่น้องค่ะ มีเลือดน้อยเดียวนะคะเอาแบบซุก แล้วก็ผักขนมเส้นนะคะ เป็นเมี่ยงนะจ๊ะ เมี่ยงหอยแครง ด้วยความที่เรามีน้ำจิ้มถั่วนะเออไอเราก็เลยอยากลอง ด้วยความที่แบบอยากไม่ได้กินนานแล้ว ใจมันก็จะว้าวุ่นเลย เพราะว่ามีน้ำจิ้มถั่วปกติน้ำจิ้มถั่วก็กินกับหอยแครงมันสิแซ่บพี่น้อง เออมันสิแซ่บตอนน้อยๆอ้อยกินแบบนี้แหละ คุณยายพากิน จักสุกจักดิบเนาะ เจ้าพากิน เลิศ ตัวใหญ่ๆอ่ามามาแซ่บๆน้ำกันจ้ะ อืม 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 เอา เอาถุงขยะให้แม่นะลูก ถุงขยะที่ใส่เปลือกหอยนะเออใช่ค่ะ มาเลยลูกยกยกอืม ขอบคุณค่ะ ลืมถุง อืมพี่น้อง มันเลิศแต่มันเต้นเลย ไม่ได้กินด้วยแล้วแห้ง เดี๋ยวความที่ว่ามันแพง <laughs> ว่ามันไม่ได้กินโดนอย่างอย่างนี้มันแพง จำนี่ก็ลอยกลัวผุนแม่ ชนะสิ อืม กินปลาคุ้มกว่า อืม อืมอืม เลิศ ใบชะพู ใบง่ายไง อืม สองหน่วยจักบาท คำกันนะ คำใหญ่ๆต่ำๆขนมเส้น เพีย อืมอืมคำใหญ่สิพี่น้อง อืม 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 นี่ เมี่ยงของแท้ต้องมีใบชะพูค่ะ อืม โหระพา อืม คนเฮาเนี่ยเนาะ ยางชนได้ชนแล้วเด้เนี่ยโทรศัพท์เนี่ย อย่าเลย ผักซี ออยซี่กับสไตล์กินผักก็ก็เลยพี่น้อง <coughs> บ่ได้เปลืองกับเด้เปลืองผักทั้งเนี่ย คนมากินผักเนาะ อืม ออยนี่กิน ลาออยกินนี่ กินผักแทนข้าว มื้อนี้บ่เปลืองดอก เปลืองเปลืองผัก ขนมเตี๋ยวนี่ก็เลือดถามหน่อยๆมันขึ้นในจานเดี๋ยวยุ่มหนึ่ง น้ำจิ้มได้ถุงหนึ่งอืม เขาบอกว่า เห็นน้ำจิ้มถั่วก็เลยคิดอยาก หอยแครงไม่ได้กินโดนแล้วก็เลยตื่นมาเพิงโว้แต่ซ้ำเนี่ย กินข้อหาอยากแล้วไม่เอาละ ด้วยความที่เห็นน้ำจิ้มถั่วนะก็เลยคิดพอเมนูนี่ ไม่ได้กินโดนแห้ง กิน พร้อมพี่พร้อมน้องจากผู้ใดกินเมนูนี่กินหอยเมนูนี่ลองมึงได้จ้ะเด้อโดนๆกินจีกะแซ่บอืม <laughs> อืม หอยเพิ่นเต็มดีอยู่จ้ะ ล้างหอยดีอยู่เจ้านี่ เม็ดเกลี้ยงเก่า สามารถเอามาตำได้ มันไม่ได้ขาวโพลนเลย อืมแต่ว่ามันก็เกลี้ยงสะอาดดี เอามาตำได้ <coughs> บางคนชอบกินตำหอยแครงเนาะ ซื้อ ตำหอยแครงต้องซื้อ ต้องซื้อหอยแครงมาเฮ็ดกินเองยังค่อยคุ้มจ้ะ ซื้อเขาเจ้ามันได้หอยแครงหน่อย อืม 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 ผักเบิดเครื่องถาดแล้ว ปลานิ่นถ้าเฮาบ่มีหม่องเผา <coughs> บ่มีหม่องเผากันนึ่งเอาก็ได้เด้อจ้ะ นึ่งแบบสดๆ นึ่งแล้วก็มากินเมี่ยงจั่งซี้ก็แซ่บคือกัน คือสมัยก่อนเขาจะเอิ่มไปสะเนาะ แต่ก่อนแป๊ะซะนิยมปลาช่อน ตัวใหญ่ๆอ่ะ บางคนก็ดัดแปลงมาเป็น ปลานิ่น ทำยังไงจากปากกันนะ ตัวใหญ่ๆ อืม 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 ปากกันนะ อืม สามตัว อืม อาม <laughs> อืม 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 จับ อืม อืมซื้อมาเที่ยว แล้วค่อยไปเล่นไหม เดี๋ยวพักมันกินอีก แค่นี้แหละพี่น้องอืมเนี่ย ทานเป็นอาหารว่างอาหารหลักก็ได้ ปาร์ตี้ในหมู่บ้านเอ้ยปาร์ตี้ในครอบครัว ก็ได้ง่ายๆขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขคนก็คือเดินด้วยค่ะเด้อที่เบิ่งไอซีจ้า บ๊ายบาย กราบสวัสดีงามๆทุกยอดวิวทุกการรับชมจ้าสวัสดีค่ะ